ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเราขอเกริ่นก่อนเหมือนประจำนะคะ เหมือนทุกครั้ง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และไม่กดข้ามโฆษณาเป็นค่าครูให้เราขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ และหวังว่าเพื่อน รับเอารับฟังแต่พลังงานดีๆเนาะอย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะ วันนี้เรามาทำ random เช่นเคยนะคะ เรามีหัวข้อคอนเทนต์ว่า เขาฝากไพ่มาบอกคุณนะคะ ขออนุญาต เช็คพลังงานนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ แต่ก็ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆ แต่วันนี้เราไม่ได้บอกเนาะว่ามี ราศีธาตุใดๆ ก็ขอให้ดูได้ทุกท่านทุกคนนะคะ ทุกราศี มีบุคคลคนหนึ่งนะคะที่คุณดิวอยู่เนาะเขาต้องการจะอยากเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อยากพาคุณ ไปเที่ยว ไป สถานที่ที่ใกล้แม่น้ำที่ มีความสุขที่โรแมนติก อยากพบอยากเจอ อยากมาคุยกับคุณนะคะ คนคนนี้กับคุณได้อยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกัน หรืออาจจะ มีการตัดจบไปแล้ว แต่เขาอยากกลับมา อยากกลับมาพูดมาคุย อยากกลับมาพาคุณไป เที่ยว นะคะ ในสถานที่ที่มีเขาและคุณแค่สองคนนะคะ เขาอยากให้คุณปลดปล่อยจากความทุกข์จากความสัมพันธ์ที่คุณและเขาอาจจะ มีความทุกข์ต่อกัน คือเขาอาจจะทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณ หรือว่าในกรณีที่ไม่เข้าใจกัน เข้าใจกันผิด หรือมีบุคคลอื่นมาทำให้มันวุ่นวาย ปั่น ป่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าสถานีขอโทษค่ะ พูดผิดไม่ว่าสถานการณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้คุณสองคนได้มีการจบลงหรือ ห่างกันไปนะคะ เขาอยากให้คุณปลดปล่อย คือให้ลืมมันในสิ่งที่ไม่ดีที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ให้คุณ นึกถึงภาพอดีตเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ความรักที่เคยมีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ ขอให้คุณ คิดแต่สิ่งดีๆ ในเรื่องราวระหว่างเขานะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมนะคะกับคุณนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขามาต้องการมาเรียกร้องขอความยุติธรรมในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าในกรณีที่มีการเข้าใจกันผิด หรือไม่ได้เคลียร์กันได้ตัดจบกันไปนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ตัดจบกัน หรือบางกรณีอาจจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน แต่เพียงแค่ว่าพูดคุยกันรู้จักกันมาแล้วนะคะ แต่ก็ได้มีการห่างหายกันไป ไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันอีกนะคะ ขาดการติดต่อ เขาบอกว่าเขาต้องการกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมในด้านความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากกลับมาสื่อสาร กลับมาผูกพันกับคุณนะคะ กลับมาปลดปล่อยในสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นอดีตนะคะ คือให้ลืมมันไปนะคะ คือ คนคนนี้อาจจะเป็นคนปากหนักไม่เคยพูดไม่เคยบอก ความรักความสัมพันธ์ที่เขามีกับคุณนะคะ เขา อาจจะไม่มาเคลียร์ก็ได้ค่ะ แต่คือให้ลืมอดีตมันไปซะแล้วมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เขามีหน้าที่การงานการเงินที่มีความคล่องตัวมากกว่าเมื่อก่อนนี้ หรืออาจที่เมื่อก่อนอดีตนี้อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองก็ได้นะคะ เขาก็เลยต้องไป มุ่ง ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อเก็บเงิน ตอนนี้เขา ฝากไพ่มาบอกคุณว่าเขาพร้อมแล้วทางด้านการงานการเงินนะคะ พร้อมที่จะ อยู่กับคุณ พร้อมที่จะเริ่มสร้าง ตัวสร้างฐานะไปด้วยกัน หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาจะมาสื่อว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว คุณกับเขาเป็นคู่ที่สมพงษ์กันนะคะ การงานการเงินจะคล่องตัวนะคะ ไม่ว่าคิดจะทำธุรกิจด้านใดก็จะ ไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเขาจะกลับมาให้คำตอบทุกอย่างกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คลุมเครือที่คุณระหว่างคุณและเขา คือไม่เข้าใจกัน อาจจะ ผิดใจกัน หรือเขาอาจจะไม่เคยตอบคำถามคุณ หรืออาจจะไม่เคยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะคะ ตอนนี้เขาจะกลับมาแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้คำตอบตามที่คุณ อยากถามอยากรู้นะคะ แต่ก็อย่างที่ไพ่ใบที่สองบอกนะคะ ให้คุณปลดปล่อยลืมอดีต ไปซะนะคะ เขาจะกลับมาให้คำตอบอาจจะเป็นความรักที่ดี เขาอาจจะบอกคุณว่าเขามีความรักและความผูกพันกับคุณมาก โดยที่ไม่เคยมีกับใครมาก่อนก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ช่างเชื่อมโยงกันได้ตรงกัน มาก ไพ่บอกว่า เขาต้องการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไพ่เขาเห็นไหมคะ เขา น้อยไปกินนั่น น้อยไปกินคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาต้องการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ ไม่ว่า เริ่มต้นใหม่อาจจะสถานะที่แบบให้ลืมมันไปทุกอย่างที่มันไม่ดีปลดปล่อยมันไปกลับมาเป็นคนรักที่ดี นะคะ แล้วก็คุณ อยู่ที่ไหนเขาก็จะอยู่ที่นั่นกับคุณตลอดไปนะคะ คุณและเขาเห็นไหมคะเชื่อมโยงต่อกันเหมือนนกสองตัวเนี้ยมีหัวใจ ที่เชือกผูกพันกันคุณและเขาเป็นสายใยรักความผูกพันที่ไม่เคยตัดขาดจากกันได้ถึงจะห่างกันไป ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแต่คุณสองคนสามารถมีจิตวิญญาณที่สื่อสัมผัสกันสายสัมพันธ์มันอาจจะเป็นมาจากอดีตชาติที่เคยเป็นคนรักเก่าผูกพันกันมานะคะ เป็นคนรักจากอดีตชาติหรือไพ่ใบนี้จะสื่อว่า เป็นคนรักเก่าที่เคยจบกันไปหรือคนรักตั้งแต่สมัย เคยรู้จักกันมานานแล้วนะคะแล้วก็ห่างหายกันไปเนาะแต่ความรักความผูกพัน ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เสมอนะคะไม่มีวันที่จะ ปลดปล่อย ในระหว่างคุณสองคนได้ไม่ว่าการเวลาจะนานแค่ไหนนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน แห่งหน ใดก็แล้วแต่ที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกับคุณเลย แต่ความด้วยจิตวิญญาณของเขาอะนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะ ตัดจบตัดใจจากคุณได้นะคะเขาพยายามนะคะแต่เขาก็ไม่สามารถตัดขาดจากคุณได้นะคะเพราะคุณสองคนเป็น เนื้อคู่ที่มีความรักความผูกพันกันมาจากอดีตชาตินะคะ เขาไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเขาจะมาให้ความชัดเจนนะคะในทุกกรณีนะคะที่มีการคลุมเครือในระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะถ้าเขาเคย ทำอะไรคลุมเครือกับคุณทำให้ คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเขารักคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาชอบคุณหรือเปล่าเขาจะกลับมานะคะเริ่มต้นใหม่นะคะจะมาบอกว่าเขามีความรักความผูกพันกับคุณนะคะเขาจะมาให้ความกระจ่าง ชัดเจนจะไม่ทำอะไรให้มันคลุมเครือนะคะและไพ่ข้างบนเห็นไหมคะช่างสื่อได้ตรงข้างบนเขาบอกให้คุณลืมอดีตไปเป็นสิ่งที่ไม่ดีส่วนไพ่ใบล่างบอกว่าเขาจะมาให้ความชัดเจนนะคะ กับคุณเพราะว่าเขายังมีความผูกพันกับคุณนะคะเหมือน ตรึงเอาไว้ระหว่างคุณสองคนน่ะเหมือนเป็นสายใย รักที่ตราตรึงที่ไม่สามารถตัดจบกันได้นะคะ วันนี้รู้สึกไพ่ช่างหวานเหลือเกินนะคะข้อความที่เขาอยากจะสื่อกับคุณเนาะ Freiheit เขาจะมาปลดปล่อยอิสระนะคะ ให้คุณมีความสุข ความสมหวังเป็นอิสระไปท่องเที่ยวกับเขานะคะ คือไพ่ใบข้างบนบอกว่าจะมาหาให้ความยุติธรรม ไพ่ใบล่างบอกว่าให้ อิสระ เขาจะมาปลดปล่อยทุกอย่างความทุกข์ความ ไม่กระจ่างในระหว่างคุณเรื่องราวระหว่างคุณสองคนเนี่ย เขาจะทำให้มันดีขึ้น ให้มันกระจ่าง ให้คุณเป็นอิสระนะคะ ในด้านความคิดให้คุณปลดปล่อยเนาะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาจะสื่อว่าตอนนี้ให้คุณปลดปล่อยตัวเองอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะคะ เขารู้ว่าคุณก็คิดถึงเขาเนาะ ให้คุณ หาอะไรที่ชอบที่ทำแล้วมีความสุขทำไปนะคะ อย่าไปหมกมุ่นในเรื่องความทุกข์ความเศร้านะคะ คือให้คุณปลดปล่อยแล้วเขาจะกลับมาให้ความกระจ่างทุกอย่างนะคะ เขาขอพรจากจักรวาลขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกวันว่าขอให้ความรักระหว่างคุณสองคนนะให้มันเติบโตเป็นเหมือนต้นไม้ต้นไทรที่ราก อย่างลึกในผืนแผ่นดินที่ไม่มีวันที่จะ ล้มง่ายๆ คือมีอายุยืนยาวตลอดไปความรักระหว่างคุณสองคน จะเป็นความรักความผูกพันที่มีความสุขโรแมนติกนะคะ เขาขอพรจากจักรวาลนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งจักรวาลส่งมาให้คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่แท้นะคะ เป็นคู่ที่มีความรักความผูกพันนะคะ เจอกันถึงไม่ได้พูดได้คุยกันมากมาย แต่คุณก็มีความรู้สึกได้ว่าเขาคือคู่คุณ หรือคุณคือคู่เขานะคะ จักรวาลท่านจะสื่อมาแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาภูมิใจนะคะ ที่เขาได้พบคุณ พลังงานจักรวาลนะคะ ท่านจะส่งสื่อมาให้คุณนะคะ ให้บอกว่า คุณจะได้รับคำตอบทุกอย่างที่ คา ใจนะคะ ที่ไม่เคลียร์นะคะ พลังงานท่านส่งมาให้คุณสองคนได้พบได้เจอกันไพ่สองใบนี้เชื่อมต่อกันได้ดีมากเลยนะคะ และข้างบนคือเป็นไพ่ คำตอบนะคะ จักรวาลท่านจะสื่อว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไงก็ไม่สามารถตัดจบตัดขาดจากกันได้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะแยกจากกัน ไป แต่ก็ไม่ในสายใยรักความผูกพันก็ยังโยงใยให้คุณสองคนไม่สามารถตัดขาดจากกันได้นะคะ ถึงตัวไกลกันนะ Leidenschaft คือความหลงไหลนะคะคุณสองคนมีความรักและความหลงไหลต่อกันนะคะ คือไม่สามารถตัดขาดจากกันได้เนาะเขายังมีความลุ่มหลงความรักความผูกพันกับคุณ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เขาเห็นคุณเขาก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นนะคะ แล้วเขาก็หรือตอนแรกเขาอาจจะเห็นคุณเขาถูกใจถึงอาจจะยังไม่ได้ว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ใจตัวเองพอการเวลาผ่านไปเขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองว่าเขารักและหลงคุณเขาอยากมาเริ่มต้นใหม่สร้างความรักความผูกพัน กันไประหว่างคุณและเขานะคะ โอ้ไพ่ออกมา2ใบโอเคเขาอยากมาสื่อนะคะ คุณสองคนอยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะหน้าที่การงานการเงิน สมหวังทุกประการนะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือ ผลผลิตที่คุณสองคนทำไว้ที่หว่านเอาไว้ก็หมายถึงเขาอาจจะหว่านเมล็ดพืชพันธุ์ความรัก ไว้กับคุณนะคะและตอนนี้ความรักมันได้เจริญงอกงามเติบโตแล้วนะคะเติบโตไปในทิศทางที่ดีเนี่ยเขาก็จะมาให้ความกระจ่างชัดเจนไพ่ใบข้างบนหมายถึงที่เขาเคยหว่านความรักความผูกพันไว้กับคุณน่ะตอนนี้เขาจะกลับมาเก็บเกี่ยวผลผลิตอันนั้นนะคะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้ดวงสมพงษ์คู่สมพงษ์คู่บุญคู่บารมีนะคะอยู่ด้วยกันแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะคะ เขาและคุณมีสัมผัสที่6นะคะคือสามารถสื่อกันได้ทั้งทางด้านความรู้สึก นะคะบางครั้งอาจจะสื่อกันทางด้านความฝันก็ได้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะฝันแม่นและสื่อกันทางจิตวิญญาณนะคะอย่างที่เราบอก คือจักรวาลท่านส่งมาคุณและมันก็เป็นข้อทดสอบแห่งจักรวาลที่ทำให้คุณสองคนได้แยกกันไป ทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้น คุณสองคนไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่า มันใช่หรือเปล่า เขาเป็นคู่ของคุณค่ะ ตอนนี้เป็นช่วง จังหวะแห่งโชคชะตานะคะที่ว่าคุณสองคนน่ะจะได้ต้องกลับมาจูนกันมาคบกันใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะจากอย่างที่เราพูดเมื่อกี้นี้จักรวาลท่าน อาจจะทดสอบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนก็ได้ว่าเป็นรักแท้นะคะให้คุณสองคนได้รู้จิตใจตัวเองได้รู้ว่าใครคือคนที่ใช่ใครคือคนที่ไม่ใช่นะคะตอนนี้มันเป็นจังหวะ ของคุณสองคนที่จะต้องกลับมาเคลียร์กันนะคะ คุณมีความสามารถพิเศษนะคะ เขาก็เช่นกันเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ เขาจึงมีความหลงใหลในตัวคุณ เขาให้ความเคารพในการตัดสินใจของคุณ แล้วก็ให้ความเคารพในความคิดของคุณเช่นกัน แต่เขารู้ว่าเขาผิดเองที่เขาไม่ได้เคลียร์ในความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาจึง อยากจะขอโทษคุณ อยากจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเป็นอดีตนะคะ ให้มันจบลงไปนะ เราเริ่มต้นกันใหม่ ไพ่ช่างสื่อได้ตรงกับคอนเทนต์มากเลยค่ะ อันนี้คือบทสรุปนะคะ เห็นไหมคะ จักรวาลท่านสื่อสารมาเป็นแสงไฟที่สวยสดงดงามมาก เห็นไหมคะ ส่องลงมาให้คุณได้เดินทางไปในป่าที่ว่าอาจจะไม่ค่อยสว่าง แต่มีแสงสว่างส่งมา คือจักรวาลท่านจะสื่อว่าคุณสองคนน่ะ จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นความรักความผูกพันที่ไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ เป็นคนรักเก่า คนรักจากอดีตชาตินะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีเนาะ โอเค งั้นเราจะเอาข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาชอบคุณมากนะคะ บางครั้งเขาอาจจะทนไม่ไหวก็ตามนั้นอาจจะหมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาเนาะ มันมีบางอย่างที่คุณสองคนอาจจะไม่เข้าใจกัน ถึงบางครั้งเขาอาจจะ รับคุณไม่ได้ในบางครั้ง แต่เขาก็จะบอกว่าเขาก็ชอบคุณนะคะ โอ้ ออกมาแต่ใบสีฟ้า ไพ่ใบนี้เป็นใบที่ทำให้มีความสุข คุณสามารถดึงออกมาได้ทุกเมื่อ แสดงว่าเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะ ไพ่จะสื่อว่าคุณ สองคน เป็นความโชคดีของกันและกันนะคะ เขาบอกว่าเราสองคนน่ะ เป็นสิ่งที่คู่กันนะคะ เป็นคนสองคนในโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกันที่สุด ไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโลกใบนี้นะคะ โอเค เราขอให้คุณรับพลังงานแต่บวกๆไปนะคะ ขอให้คุณมีความสุขการงานการเงินและความรักสุขภาพแข็งแรงนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย